เรียกรับผลประโยชน์นะครับ ซึ่งเขาได้ถ่ายใบอนุญาตก่อสร้างนะครับ ซึ่งเรียกว่าแบบย่อๆคือใบ แบบอ.1 นะครับใบอนุญาตก่อสร้าง ก็ส่งมาให้ ยกเว้นเหลือลายเซ็นอย่างเดียว แล้วก็ให้เรียกผู้เสียหายไปนะครับ ไปพบเพื่อเรียกนะครับเป็นเงิน 50,000 บาทนะครับ ก็เรียกมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ จนกระทั่ง เมื่อวานนะครับ ทาง ตัวผู้ต้องหานะครับ ได้โทรมาหาผู้เสียหายนะครับ บอกว่า ประมาณ 6 โมงเย็นแล้วนะครับ ว่า ได้ใบอนุญาตก่อสร้างนะครับ ให้ไปเอาแล้วก็ ตกลงกันที่ 50,000 บาทให้แบบยื่นหมูยื่นแมวนะครับ ก็คือถ้าให้เงินไปก็ได้ใบอนุญาตอ.1 กลับมานะครับ ก็เป็นที่มาในการปฏิบัติการในครั้งนี้ที่ร่วมกันทุกหน่วยนะครับ ก็ได้วางแผนวันนี้ก็ประมาณ 10 โมงครึ่ง 11 โมงนะครับ ก็ทางผู้เสียหายได้เข้าไปแล้วก็ได้นำเงินไปให้จำนวน 50,000 บาทนะครับ แล้วก็ทางผู้ต้องหาก็ได้ให้ใบอนุญาตอ.1 มากับผู้เสียหายนะครับจนกระทั่งเราได้เข้าไปตรวจค้นจับกลุ่มนะครับ แล้วก็เจอ เงินที่อยู่ไปในซอง ซึ่งเราได้ถ่ายสำเนาบันทึกประจำวัน ลงบันทึกประจำวันไว้ตั้งแต่วันพฤหัสที่แล้วนะครับ วันที่ 31 นะครับธันวาสิงหาคมนะครับ ก็ลงประจำวันตรวจสอบประจำวัน เสนอตรวจสอบเบอร์แบงก์สำเนาประจำวันก็ตรงทุกอย่างนะครับ แล้วก็ จับกลุ่มมานะครับ
เบื้องต้นจากการสอบสวนเจ้าตัวเขาให้การรับสารภาพไหมคะในขณะที่มีของกลางอยู่ในมือ
ครับ
รับสารภาพครับ
เขาให้เหตุผลไหมคะว่าทำเป็นครั้งแรกหรือทำไปเพราะอะไรหรือ เขาเป็นแค่คนเดียวที่สามารถออกใบอนุญาตได้หรือมีข้างบนอีกคะ
ในรายละเอียดตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนครับเพราะว่าในคำรับสารภาพของเขาเนี่ยเราก็กำลังสอบสวนอยู่ครับ ในส่วนตรงนี้เรานำเรียนผู้บังคับบัญชาทั้งสองฝ่าย ทุกส่วนที่ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องท่านก็กำชับสั่งการให้ดำเนินการ อย่างเด็ดขาดครับถ้าเกิดว่าพาดพิงถึงใครนะครับ ในเคสเนี้ยผมขออนุญาตขยายความนิดนึงก็คือว่า เคสเนี้ยมันเป็นกรณีที่ผู้เสียหายเนี่ยดำเนินการเรื่องแบบเองทั้งวิศวกรเซ็นแบบทั้งสถาปนิกเขียนแบบเองมีเรียบร้อยเพื่อแต่ไปยื่นแล้วไม่ผ่านนะครับไม่ใช่เป็นกรณีที่มีการเรียกรับเพื่อจะไปเขียนแบบ
เขาให้เหตุผลไหมคะในการเรียกรับรายนี้เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าจำนวนเงินก็ไม่ได้มากหรือเขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
ก็เป็นการเรียกรับเงินนะครับเรียกรับผลประโยชน์เพื่อ ให้แบบผ่านนะครับ
รายอื่นๆมีอีกไหมคะ
อยู่ระหว่างขยายผลครับ
ในเรทราคาเขาบอกไหมคะอยู่ในเรทราคาประมาณเท่านี้
มีน่าจะมีวงเงินที่ต่างกันครับเพราะว่าเคสนี้ก็จะเป็นเคสที่ไม่ใหญ่ นะครับเคสที่ไม่ใหญ่เพราะว่าในพื้นที่กี่ตารางเมตรนะ
พื้นที่ 464 ตารางเมตรครับ
ครับ
เหมือนเขาคิดคำนวณนะคะ เขาคิดคำนวณเป็นตารางเมตรไหมคะเป็นจำนวนเงิน
อันนี้ยังไม่ได้ซักถามครับเดี๋ยวจะไปซักถามให้นะครับ
นายช่างคนนี้เกี่ยวข้องกับสะพานล่าสุดที่มีปัญหาถล่มที่ลาดกระบังด้วยไหมครับเป็นคนได้ไปเกี่ยวกับขั้นตอนการเซ็นอะไรหรือเปล่าครับ
อันนี้ยังเลยครับเพราะว่าเราก็เพิ่งกลับมาเดี๋ยวจะสอบสวนให้นะครับ เพราะว่า
เขาทำงานที่เขตมากี่ปีแล้วครับ
เพิ่งย้ายมา เท่าที่ทราบ
ต้องถามกทม
เพิ่งย้ายมาใช่ไหมครับ
เพิ่งย้ายมาจากเขตอื่นครับ
เพิ่งย้ายมาจากเขตอื่น
ใน คำสั่งที่ผ่านมา
อำนาจหน้าที่ของเขาเนี่ยคือเขาจะต้องเป็นคนคนเดียวที่จะต้องเซ็นในการอนุมัติการก่อสร้างทุกๆโครงการหรือว่าทุกๆการก่อสร้างเลย
ในส่วนนี้เดี๋ยวผมให้ทางกทม ซักถามทางกทมนะครับในระเบียบการต่างๆในเรื่องของขั้นตอนพอดีทางผู้แทนกทมก็มาร่วมกับเราด้วยนะครับ
ทำไมผู้เสียหายปล่อยเวลาเนิ่นนานถึงเพิ่งมาแจ้งตำรวจเพราะว่า เกิดอะไรขึ้นเขาข่มขู่หรือว่ามี deadline ไหมหรือยังไงอะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตให้อย่างนี้คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้น
อืม
ผู้เสียหายรายนี้เนี่ยเขาไปยื่นเรื่องตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ
แต่เขาเนี่ยไม่ได้รับการอนุมัติอนุญาต ทางผู้ที่ จะผ่านด่านแรกเนี่ยคือ ผู้ต้องหารายนี้เนี่ยยังดึงเรื่องไว้อยู่ แต่ต่อมาผู้ต้องหารายนี้ซึ่ง โทษฮะผู้เสียหายรายนี้เนี่ยต้องขอขอบพระคุณนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประชาชนทุกๆคน ว่าจะอย่าไปยอมแล้วก็อย่าไป ท้อกับสิ่งที่ตัวเองเจอ พอเขารู้ว่าเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้องหมด แต่เจ้าหน้าที่รายนี้เนี่ยกระทำความผิดโดยไปเรียกรับ เขาก็ไม่ยอม ถึงโทรเข้ามาที่หมายเลข1206ของสำนักงานปปท.ซึ่งเรื่องเขาเนี่ยไม่ใช่ยื่น อย่างที่ผมเรียนคือไม่ได้ยื่นเมื่อวานหรือเมื่อครู่นั้นแต่ว่ายื่นมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ก็ดึงเรื่องเข้าไว้จนเขา ทุกอย่างของเขาเนี่ย